20 หัวลอย ณ คืนวันเพ็ญที่พระจันทร์เต็มดวงที่ริมชายหาดแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น ได้มีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งมานั่งดื่มและตากลมอยู่ที่ริมทะเล ซึ่งในระหว่างที่นักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นกำลังนั่งดื่มกันอย่างสนุกสนาน สักพักก็มีหนึ่งในนั้นหันไปเจอแสงไฟสามดวง ลอยไปลอยมาอยู่เหนือชายหาด ที่อยู่ห่างจากพวกเขาประมาณ 1-2 กิโลเมตร ในตอนนั้นพวกเขาคิดว่า ฝั่งโน้นคงมีการแสดงหรือมีการจัดโชว์อะไรบางอย่างและด้วยความมึนเมา บวกกับความนึกสนุกจึงทำให้พวกเขาตัดสินใจลุกขึ้นเพื่อไปดูแต่ในระหว่างทางเดินก็มีเพื่อนคนหนึ่งทักท้วงในทำนองที่ว่า ฝั่งโน้นไม่น่าจะมีการแสดงอะไรหรอกเพราะว่านี่มันก็ดึกมากแล้ว ซึ่งช่วงเวลานี้สถานที่ต่างๆก็เริ่มปิดแล้วด้วยเพื่อนคนนั้นพูดด้วยความรู้สึกกลัวแต่เพื่อนที่เหลือกลับมองความกลัวของเพื่อนคนนั้นเป็นเรื่องไร้สาระสุดท้ายแล้วเพื่อนทั้งหมดก็บอกให้เพื่อนคนที่กลัวกลับไปก่อน ส่วนเพื่อนที่เหลือ ก็ยังคงเดินหน้าต่อไปยิ่งใกล้แสงไฟเท่าไหร่พวกเขาจะได้ยินเสียงเหมือนกับว่า มีการต่อสู้กันอยู่ข้างหน้าเพราะได้ยินเสียงคล้ายเสียงดาบปะทะกันพร้อมกับการเคลื่อนไหวของดวงไฟทั้งสามดวงในตอนนั้นทุกคนหันมองหน้ากัน เพราะเริ่มรู้สึกใจไม่ค่อยดีแล้ว ทั้งหมดจึงตัดสินใจ ไม่เดินต่อไปข้างหน้าแต่พวกเขาค่อยๆก้าวขาถอยหลัง เพื่อจะกลับไปยังที่พักให้เร็วที่สุดแต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับพวกเขา เมื่ออยู่ดีๆแสงไฟเหล่านั้นก็ลอยพุ่งพรวดมาทางพวกเขาอย่างรวดเร็ว พร้อมๆกับมีเสียงเหมือนดาบฟันกันไปมาด้วยและพอแสงไฟลอยใกล้เข้ามา ก็ทำให้พวกเขาตกใจเป็นอย่างมากเพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นมันไม่ใช่ดวงไฟธรรมดาแต่มันมีแค่หัวคนที่มีแสงล้อมรอบลอยไปลอยมาอยู่ใกล้ๆกับพวกเขาและตอนนั้นพวกเขาแทบสติแตกร้องเสียงดังลั่นชายหาด พร้อมกับวิ่งหนีสุดชีวิตในขณะที่พวกเขาวิ่งดวงไฟของปีศาจสามตัวนั้นก็ยังลอยตามเขาไปเรื่อยๆเช่นกันจนกระทั่ง พวกเขาวิ่งไปสะดุดล้มกลางทาง พร้อมๆกับมีผู้คนวิ่งมาดูพวกเขาเหล่านั้น และพอพวกเขาได้เจอผู้คน พวกเขาต่างร้องขอความช่วยเหลือ พร้อมชี้ไปทางข้างหลัง และบอกว่ามีปีศาจไล่พวกเขามา แต่อย่างไรก็ตาม คนที่วิ่งมาดู กลับมองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากความมืด จากนั้นพวกเขาจึงค่อยๆลืมตาขึ้น แล้วก็พบว่าไม่มีอะไรเลยจริงๆ ณ ตอนนั้น ชาวบ้านที่วิ่งมาช่วยพวกเขาต่างมองพวกเขาด้วยสีหน้าที่ผิดหวังเป็นอย่างมาก และคิดว่า พวกเขาเหล่านั้นคงเมา แล้วยังมาแกล้งชาวบ้าน หลังจากนั้นชาวบ้านจึงปล่อยให้พวกเขากลับไปที่พัก แล้วแจ้งเจ้าของที่พักว่า มีนักท่องเที่ยวมาป่วน จึงทำให้พวกเขา ต้องเสียค่าปรับในคืนนั้น อย่างไรก็ตาม พวกเขานำเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนคนที่กลับมาก่อนฟัง ซึ่งคนที่กลับมาก่อนก็เชื่อในสิ่งที่พวกเขาบอก และเพื่อนคนนั้นยังบอกอีกว่าเป็นไปได้ว่าสิ่งที่พวกเขาเจอนั่นคือไมคุบิ ว่ากันว่าไมคุบิเป็นตำนานเก่าแก่ที่ปรากฏในตำนานของชาวโมโมยามะ เมื่อราวปีคศ 1200 เล่ากันว่าคืนหนึ่งมีซามูไร3คน ที่นิสัยไม่ดีนักทะเลาะกันอย่างดุเดือดอยู่ริมทะเล และลงท้ายด้วยการบั่นคอของแต่ละคนจนตายกันทั่วหน้า และตั้งแต่นั้นมา ในคืนเดือนเพ็ญจะปรากฏหัวสามหัว หรือเห็นเป็นแค่ดวงไฟสามดวง ลอยหมุนติ้วเป็นวงกลมไปมาตามชายหาดนั่นเอง ซึ่งพอพวกเขาเหล่านั้น ได้ฟังเพื่อนพูด ก็ถึงกับทำหน้าหงอยไปเลยทีเดียว